สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาสอนเต้นเพลง คันเจ้ามักคนขาวนะคะ อันนี้เป็นแบบ mirror แล้วนะคะ ทุกคนหรือแบบกลับด้านแล้วนั่นเองก่อนอื่นท่าแรกเราจะหันหลังนะคะ ทุกคนแล้วเราก็จะทำการหมุนนะคะ โดยเอาขาขวานะคะไขว้ไปข้างหลังแบบนี้ หมุนแล้วก็หมุนฟืบมาข้างหน้าแบบนี้เดี๋ยวให้ทุกคนดูด้านหน้าก่อนเลยนะคะ ดูด้านหน้าก่อนนะ อันนี้เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพนะคะ ให้เรากระโดดแล้วก็เอาขาขวาเนี่ยไปอยู่ข้างหลัง แล้วขาซ้ายมันจะมาอยู่ข้างหน้าแบบนี้นะคะ ซึ่งอันนี้เราทำให้เห็นด้านหน้านะคะ จริงๆแล้วเราต้องหันหลังนะคะ ทุกคน ทีนี้เรามาหันหลังนะคะ กระโดดฟึบนับ1ตอนจังหวะหมุนนับ2โอเคไหมคะ อันนี้ไม่ยากนะคะ ทีนี้ต่อท่าที่3นะคะ เอามือขวาขึ้นมาลูบผ่านหน้าออกไปอย่างเงี้ยนะคะ มันจะเป็นท่อนที่ร้องว่า คนขาวนะคะ ตัวนี้คือ3นะคะ ทุกคน เดี๋ยวมาทวนจากหันหลังอีกรอบหนึ่งนะคะ เตรียมตัวกระโดดไขว้ขานะคะ นับ1 2 แล้วก็3โอเคไหมคะ ทีนี้ต่อท่า4เลยนะคะ ท่า4ให้เอามือซ้ายขึ้นมา เหมือน มาตบลงที่กำปั้นข้างขวา1ครั้งนะคะ เหมือนเปิดขวดอะไรประมาณนี้นะ มันจะเป็นท่อนที่เกี่ยวกับเหล้าขาวนะคะ ทุกคน ตรงนี้นะคะจะเป็นจังหวะ4นะคะ ทีนี้ จังหวะ5เอาขึ้นมาเหมือนดื่ม แล้วก็มีการ ขยับเท้าด้วยนะ อันนี้คือ5นะคะ แล้วก็6 7 8เนี่ย ให้ทำมือออกมาเป็น I love you แบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆเคลื่อนลงมานะคะ พร้อมกับมีการให้จังหวะที่เท้าขวาด้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทวนจาก1ใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ทุกคน กระโดดนับ1นะ เตรียม 3 4 ป้าย นับ1หมุนค่ะ 2 3 4 ต่อด้วยยกขึ้น 5 แล้วก็ 6 7 8 โอเคไหมคะ ต่อท่าเลยนะคะเอามือมาไขว้กันที่อกนับ1แล้วก็2เอามือออกมาอย่างนี้ แล้วก็3คือลูบขึ้น จากหัวจากศีรษะนะคะ ลูบขึ้นไปแบบนี้นะคะ ในส่วนของขาก็จะเป็นยึบ ยึบ ยึบ เหมือนเราเดินนะคะ แต่ว่าอยู่กับที่เราก็แค่เปิดแค่ส้นนะคะ ตรงนี้นะคะ ทีนี้ทำมือพร้อมกับขานะคะ 1 2 3 นับ1ขาซ้ายก่อนนะ นับ2ขาขวาแล้วก็เสยขึ้นบนนับ3โอเคไหมคะ ต่อท่าเลยนะคะ ทุกคนท่าที่4เอามือขวาชี้ลงมาแบบนี้ จังหวะขาเดิมค่ะ4แล้วก็มาฝั่งขวาด้วย5โอเคไหมคะ อันนี้ไม่ยากนะคะทุกคน ต่อด้วยท่าที่6เอามือขึ้นไป ตรงใต้คางนะคะ มือแบบเดิมนี่แหละค่ะ มันจะเป็นท่อนที่เกี่ยวกับความหล่อนะคะ ทุกคนนี่ตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมีการ เขาเรียกว่า body isolation นะคะ ก็คือการโยกเฉพาะ บริเวณคอขึ้นไปอ่ะทุกคนเนี่ยยึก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 ทำแค่คออ่ะนะทุกคนต้องไปฝึกนะอันนี้มันแบบ challenge แบบ จริงๆนะทุกคนนะต้องฝึกนะมันถึงจะได้นะคะเนี่ยทำ1ทำ2ทำแค่2ครั้งนะคะโฟกัสที่ฝั่งซ้ายนะคะทุกคนในส่วนของขานะคะเราก็แค่แบบยึกยึกยึกประมาณนี้นะคะทีนี้เราลองทำหัวขา ทั้งตัวพร้อมกันนะคะทุกคน จากตรงนี้นะคะ เนี่ย6 7นะคะทุกคนทำถึง7นะคะทุกคนทำแค่2ครั้งโฟกัสที่ฝั่งซ้ายนะ6 7แต่สำหรับใครที่ทำไม่เป็นนะคะทุกคนก็สามารถแบบนี้ก็ได้นะคะ เอาที่ตัวเองทำได้ทำไหวนะคะทุกคนไม่ต้องฝืนตัวเองนะคะเดี๋ยวเราจะเต้นไม่มีความสุขนะคะโอเคทีนี้เรามาทวนเซตนี้กันอีกรอบหนึ่งนะคะจากตรงนี้นะคะทุกคนพร้อมนะคะนับ 1 2 ขึ้นบนค่ะ3ตามด้วยมือขวาชี้ค่ะ4 5แล้วก็เอาขึ้นมาทำหล่อๆค่ะ โฟกัสที่ฝั่งซ้ายนะ6 7นะคะแล้วก็มีขาด้วยนะทุกคนสังเกตนะส่วน8เนี่ย ให้ขยับแค่ขาตรงเดียวนะคะอันนี้คือ8นะคะทุกคนนะทีนี้เรามาทวนจากเซตที่1นะหันหลังค่ะทุกคนเตรียมกระโดดนะคะ นับ1 2รูปหน้าค่ะ3แล้วก็ตบ4ขึ้น5ตามด้วย I love you 6 7 8ขึ้นเซต2ค่ะ นับ1 2เสยขึ้นบน3ชี้ลง4 5ทำหล่อค่ะ6 7 8โอเคไหมคะทีนี้ต่อ เซตต่อไปเลยนะคะให้เรานำมือซ้ายขึ้นมานำมือขวาขึ้นมาเหมือนปัดอะไรแบบนี้นะคะ ทำ3ครั้งนะคะปัดจากขวามาซ้าย3ครั้งนะคะทุกคนในส่วนของสะโพกนะคะให้เราเด้งแบบนี้นะคะ3ครั้งนะอันนี้ทำข้างๆเห็นฟืบนะเอวดีเอวเด่นเอวเด้งเด้งเด้งนะคะทุกคนอ่ะมือพร้อม1 2 3โอเคไหมคะต่อด้วยท่า4เอาขาขวาเข้าไปแล้วก็ย่อมือกลางออกด้านข้างนะคะแบบนี้นะคะนับ4นะคะส่วน5ก็เปลี่ยนขาพร้อมกับไขว้แขนนะคะนี่คือ5นะคะทุกคนต่อด้วยท่าที่6ให้เอามือขวาเหมือนเรา แบกอะไรอยู่อย่างนี้นะคะขึ้นอย่างนี้นะคะอันนี้คือในส่วนของมือนะคะทำ2ครั้งนะคะ ก็จะเป็นเหมือนเราแบกอะไรนะทุกคนเนี่ยทำ2ครั้งนะคะจะเป็นจังหวะ6 7นะคะในส่วนของขานะคะทุกคน มันจะเป็นฟีลเหมือนเราแบบกระตึบกระตึบไปอะค่ะทุกคน ยกขาซ้ายตามด้วยขาขวาแล้วก็ขาซ้ายแบบนี้ให้ขาซ้ายนำนะจะเป็น9ชิด9แบบนี้นะคะทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคน นับ 6 และ 7 โอเคไหมคะทุกคน ซึ่งให้เราโฟกัสที่มือมันจะทำแค่ 2 ครั้งนะคะทุกคน และจังหวะที่ 8 ให้เราก้าวขาออกธรรมดาแบบนี้เฉยๆนะคะ นี่คือจังหวะ 8 นะคะเดี๋ยวเรามาทวนจากเซตนี้อีกรอบนึงนะคะ เซตที่ 3 นะคะ จากตรงปัดๆนี่ตรงนี้นะคะ พร้อมนับ 1 2 3 ตามด้วยเอาขาขวาเข้าไปชิดค่ะ 4 เปลี่ยนเป็นขาซ้าย 5 ตามด้วยแบกค่ะ 6 และ 7 8 โอเคไหมคะทีนี้ทวนจากเซตที่ 1 นะคะ จากการหันหลังตรงนี้นะคะ มาจนถึงเซตที่ 3 นะนับ 1 2 3 ตบ 4 5 6 7 8 ตามด้วย 1 2 3 ขึ้นบนชี้ลงล่าง 4 5 ตามด้วยหล่อค่ะ 6 7 8 ตามด้วย 1 2 3 4 5 ตามด้วยท่าแบกค่ะ 6 และ 7 กางออก 8 โอเคไหมคะ ทีนี้ต่อท่าเลยนะคะ มือนะคะ มือเราจะทำแบบนี้ ฟืบ เหมือนขี้เหล้าเต้นหน้าฮานเนี่ยนะคะทุกคน แล้วเอาเข้ามาทำหัวใจ แล้วก็เอาหัวใจออกนะคะ โดยจะเป็น 1 2 จังหวะ 3 เป็นหัวใจ 3 และจังหวะ 4 เอาออกค่ะ จังหวะที่ 4 เอาออกแบบนี้นะคะ มันจะเป็นท่อนที่ร้องว่าหลายใจนะคะทุกคน ส่วนขาก็ยึกยึกยึกแบบนี้นะคะ ทำแค่ยึกยึกแบบนี้นะ เข่าขวานะคะทุกคน พร้อมนะคะ มือพร้อมขานะทุกคน นับ 1 2 3 หัวใจชน ไม่ชนกัน 4 แบบนี้นะคะทุกคน ต่อท่าเลยค่ะ ท่าที่ 5 นะคะ ทุกคนกางแขนออกนะคะ โดยแขนขวาจะอยู่ข้างบนก่อนนะ อันแรก แล้วก็ผลักมาข้างหน้า 2 ครั้ง แล้วก็ตามด้วยแขนซ้ายอยู่ข้างบน ผลักมา 2 ครั้งเหมือนกันนะคะ นี่คือในส่วนของแขน ในส่วนของขานะคะ ให้เราทำฟืบ ฟืบ โฟกัสที่จังหวะเข้านะคะ แบบนี้นะทุกคนนะ แบบเนี้ย 5 6 7 8 โอเคไหมคะทุกคน ทวนเซตนี้กันอีกรอบจากตรงนี้นะคะทุกคน พร้อมนะคะ ป้าย 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเคไหมคะ ทีนี้เราก็มาทวนจากเซตแรกกันนะคะ เซตที่หันหลังนะคะทุกคน ทุกคนหันหลังค่ะ พร้อมนะคะ ขาขวาไขว้ไปอยู่ข้างหลังนะ 1 2 3 นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 ต่อเลยค่ะ 1 2 ลูบขึ้น 3 ชี้ 4 5 ตามด้วยทำหน้ารอค่ะ 6 7 8 ตามด้วย 1 2 3 ตามด้วยท่า 4 5 แล้วก็ท่าแบกค่ะ 6 7 8 ตามด้วย 1 2 3 หัวใจเข้าหัวใจออก 4 ตามด้วย 5 6 7 8 โอเคไหมคะ ทีนี้ต่อท่าเซตต่อไปเลยนะคะ ซึ่งจะเป็นเซตสุดท้ายแล้ว มันจะเป็นคล้ายๆท่าแบกท่านั้นเลย เหมือนกันเลยนะคะทุกคน โดยจะขยับขาซ้ายก่อนนะ 1 2 แล้วก็เปลี่ยนไปทางขวาค่ะ 3 4 ทีนี้แล้วก็ครั้งที่ 5 เนี่ยช้าลงฟืบ 5 6 7 8 โอเคไหมคะ ก็จะหมดแล้วนะคะสำหรับท่าเต้นมีแค่นี้นะคะทีนี้เรามาทวนจาก 1 จากที่เราหันหลังนะคะ เตรียมนะคะไขว้ขานะคะป้ายนับ 1 2 3 ตามด้วย 4 ยกขึ้นเดิมค่ะ 5 I love you ค่ะ 6 7 8 ตามด้วยเซตที่ 2 ค่ะ 1 2 3 ลูบขึ้นชี้ลงค่ะ 4 5 รอค่ะ 6 7 8 ตามด้วย 1 2 3 4 5 ตามด้วยท่าแบกค่ะ 6 7 8 ตามด้วยท่า 1 2 3 4 5 6 7 8 ตามด้วยท่าแบกเซตสุดท้าย 1 2 3 4 แล้วก็ 5 6 7 8 โอเคไหมคะ คลิปเต้นเพลงนี้เหมือนเดิมค่ะ อยู่ในคำอธิบายด้านล่างค่ะ